มันจะทำให้มีเงินเนี่ยตกมาจากท้องฟ้าเหรอฮะไหนดูซิจัดไปครับเงินตกมาจริงด้วยว่ะรวยจัดๆนะครับโอ้โห เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ParKilleRz เกม Minecraft นั่นเองนะครับแล้ววันนี้นะครับผมเราก็มี Data Pack เนี่ยจะมาเล่นกันนั่นเองฮะก็สำหรับ Data Pack นี้นะครับผมเราก็จะมีถังน้ำพิเศษที่เพิ่มมาครับนี่มันก็จะเป็น YouTuber Bucket นั่นเองครับผมอ่ะไหนลองอ่านดูดิเขาบอกว่าให้ตักนมยูทูบเบอร์เนี่ยเพื่อเอาพลังของพวกเขานั่นเองนะครับก็คือต้องอันนี้เนี่ยคลิกขวาเนาะแล้วก็ทีนี้เนี่ยมีอะไรต้อง craft หรือเปล่าตอนนี้ยังไม่เห็นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอตัดไม้ก่อนแล้วกันโอเคได้ตกเอาล่ะจากวันนี้ตัดไม้เสร็จแล้วนะครับไหนดูซิถ้าเรา craft กล่อง craft เนี่ยมันจะเห็นอะไรเพิ่มหรือเปล่านะครับวางไปผมจากวันนี้กดไปเฮ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ย crafty spawn egg เหรอ lock dot zip เนี่ยผม dream spawn egg ฮะมิสเตอร์บีนะครับแล้วก็มีเหล็กปะวิปเนี่ยผมชื่อบุคคลที่คุ้นเคยกันเลยนะครับว่าแป๊บนึงผมลืมไอ้เนี่ย reload อ่ะปึ๊บจัดไปครับผมเอาล่ะนี่ไง data pack นะครับผมสร้างโดยคุณไดมอนด์นั่นเองเอาล่ะประมาณนี้เลยฮะแสดงว่าอย่างแรกเนี่ยเราก็จะต้องหาของเนี่ยมา craft พวกนี้ให้ได้นะครับซึ่งใช้ของเยอะเหมือนกันนะเนี่ยมีทั้งแบบพวกแร่เพชรทองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ emerald ด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอาจจะได้แลกของกับพวก villager เนี่ยเอาเป็นว่าขุดอันนี้ไปก่อนแล้วกันเฮ้ยแต่จริงๆเนี่ย emerald ก็ไม่ยากนะเพราะถ้าเราแลกของกับ farmer เนี่ยก็น่าจะได้เลยนะฮะวันในกล่องนี้มีอะไรหรือเปล่านะเจ้านี่เปิดไปดิครับนี่ไงมี emerald แล้วครับผมจัดว่าแจ่มเลยเนี่ยเอาล่ะแล้วก็ขุดเตียงซะหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ไง farmer นะครับไหนดูซิแลกอะไรได้ครับผมเอาข้าวมาแลกครับนี่ไงว่าแล้วมันต้องมีนะครับจัดไปขอสักประมาณ3อันก่อนแล้วกันโอเคไม่ดิ4อันเลยแล้วกันน่าจะเหลือเฟือแล้วครับแล้วก็อย่างต่อไปเนี่ยผมเราก็จะขุดหินตรงนี้เลยเอามา craft เป็นขวานกับ pickaxe นะฮะเราจะได้ไปสับ iron golem นั่นเองครับผมเดี๋ยวนี้ต่อขึ้นมาแบบนี้นะครับก็มาดิครับสับไปเลยเฮ้ยกระโดดสับครับผมลาวไปดิครับขอเหล็กฟรีหน่อยนะครับผมส่วนทองเนี่ยก็น่าจะต้องลงเหมืองแหละมั้งเรียบร้อยผมเจ้านี้ได้มาเท่าไหร่ครับปึ๊บเข้าตัวมานะอุ้ยได้มา5เลยว่ะโอ้โหแจ่มจัดครับผมขอเป็น pickaxe อันนึงก่อนแล้วกันเนาะเอาไว้ขุดทองนั่นเองเอาล่ะแล้วก็ไอเนี่ยโซ่มัน craft ยังไงนะน่าจะเป็นแบบ iron nugget ปะโซ่นี่ไงอ๋อ craft แบบนี้ใช่ไหมครับกดมาเลยแล้วก็ทีนี้ครับผมของ Dream เนี่ยน่าจะ craft ได้แล้วนะครับนี่ไง emerald 4อันนะครับเจ้านี้กดไปดิครับผมเป็นไข่ Dream นะครับอ๋อแล้วก็วางไว้ตรงนี้แล้วกันไหนดูสิเฮ้ยคุณผู้ชม Dream ของจริงว่ะดูดิคลิกขวาได้ปะคลิกขวาไม่ได้นะครับแต่แบบนี่ก็คือ Dream เนี่ยเอ้ยเดินได้ด้วยเหรอสวัสดีครับสวัสดีครับต่อยได้ปะเอ้ยต่อยได้ด้วยครับผมเฮ้ยเดี๋ยวดีมวิ่งหนีคุณผู้ชมเจ้านี้เนี่ยเรารีบตักกันเลยดีกว่านะครับดีมเข้ามาในนี้ครับผมอันนี้ก็จะเป็นถังน้ำของ Dream แล้วนะครับไหนดูซิถ้าเรากินเข้าไปเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับกินเข้าไปปุ๊บเอ้ยคุณผู้ชมเดี๋ยวนะเหมือนเราจะได้ item อะไรบางอย่างมานะครับ time stop เหรอควบคุมกาลเวลาได้นะครับเขาบอกว่าคลิกเพื่อหยุดเวลานะครับแล้วก็กด shift แล้วคลิกเนี่ยเพื่อใช้พลังความเร็วเหรอฮะไหนดูดิกด shift แล้วคลิกนะครับเจ้านี้ไม่รู้แต่แบบตอนนี้คือวิ่งเร็วมากเลยฮะอ๋อคลิกขวาปุ๊บแบบทุกอย่างมันหยุดนี่เองเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมม็อบบินขึ้นไปอะ what the fuck อันนั้นเราคลิกขวาใหม่ดิทุกอย่างปกติหรือเปล่านะครับเมื่อกี้เนี่ยผมเห็น villager มันบินได้เลยนะไอ้ผู้ชมกด shift คลิกขวาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบมีคลื่นอะไรขึ้นมาสักอย่างว่ะแล้วถ้าเราดาบนี้ฟันล่ะฮะเจ้าวันนี้ตบไปครับผมไม่เป็นไรนะครับกด shift คลิกขวา เฮ้ยชาก็ไม่เป็นไรนะอ๋อหรือว่าคือเวลาเรากดใช้เนี่ยมันก็จะมีเอฟเฟกต์ตรงนี้เพิ่มขึ้นมาใช่ป่ะแบบ speed อะไรพวกเนี้ยน่าจะใช่นะครับผมเอาเป็นว่าจากวันนี้เนี่ยได้ของเทพมาแล้วครับวิ่งด้วยความเร็วสูงนะครับอย่างต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาหาเหมืองลงกันเลยดีกว่าเออว่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวขอลองพลังใหม่แป๊บนึงนะครับกดคลิกขวาใช่ไหมมันก็จะเป็นเหมือนแบบหยุดทุกอย่างนะครับแล้วก็โอ้โหม็อบมันจะบินขึ้นไปเลยคุณผู้ชมเฮ้ยแต่ตัวนี้เนี่ยโชคดีนะครับแบบมันติดต้นไม้อยู่เนี่ยครับผมเขาบอกว่าจริงๆมันเป็นการหยุดเวลานะแต่แบบทำไมม็อบทุกอย่างมันถึงบินขึ้นไปอะโคตรงงครับผมเอาล่ะเจ้าวันนี้เนี่ยเจอเหมืองสักทีนะครับเดี๋ยวเรามาลงเหมืองนี้กันเลยดีกว่าเนาะเอาล่ะวิ่งไปเลยครับฟืบอ่ะลงไปก็เจ็บนี่หว่านึกว่าจะไม่มี fall damage นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแร่เหล็กของเรานั่นเองขุดไว้ก่อนเลยครับผมอ่ะโชคดีเนี่ยตัวนี้มีน้ำเนี่ยครับผมลงไปเลย let's go ไปไปโหลึกจัดเลยคุณผู้ชมเอ้ยได้ตกแบบนี้โอ้โหเกือบตายนะครับไอ้เจอแร่ทองแล้วคุณผู้ชมขอขุดก่อนเลยแล้วกันครับแร่ทองของเราได้มา2อันนะครับแต่ไม่เป็นไรใช้ได้อยู่แหละต่อไปก็จะเป็นแร่เพชรเหรอนี่คุณผู้ชมเจอแล้วครับเจ้านี้ค่อยๆลงไปนะครับผมเดี๋ยวตายฮะลงแรงเกินไปเนี่ยมาทางนี้นะครับฟืบลงไปลงไปทีนี้เดียวเราก็จะได้แร่เพชรแล้วขุดไปเลยครับผมโอ้โหบล็อกเดียวนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยเราต้องหาเพิ่มนะเพราะว่ายูทูบเบอร์อีกคนนึงอ่ะที่มาใช้แร่เพชร4อันเลยปะเฮ้ย monster เยอะจังวะเนี่ยเจ้านี้หยุดเวลาดีกว่านะครับฟึบนี่ทุกอย่างก็จะหยุดใช่ไหมครับแล้วก็พุ่งขึ้นไปครับผมคลิกขวาอีกรอบนึงเลยครับหยุดไปหยุดไปแล้วก็พุ่งขึ้นไปครับผมเอาละแร่เพชรอีกอันหนึ่งนะครับเราจะหาแร่เพชรทั้งหมด5อันครับผมอันที่3นะครับเอ้ยมีเพิ่มด้วยได้มา5เลยนะครับอันนี้เนี่ยจัดว่าแจ่มครับผมเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนเลยดีกว่าเนาะว่าแต่อย่างแรกเลยแป๊บนึงคุณผู้ชมลืมทำเตาเผาฮะแป๊บนึงนะเตาเผาของเรานะครับเอาไว้เผาเหล็กนั่นเองวางไว้แบบนี้ครับผมถ่านก็ลืมเหมือนกันแต่ไม่เป็นไรไม้ได้อยู่ฮะเผาเหล็กตรงนี้ไปแล้วก็ทีนี้เนี่ยขอดูก่อนครับอะไรต่อดีฮะอันนี้ดรีมเรา craft แล้วใช่ไหมอย่างต่อไปเนี่ยเอาเป็นวิปละกันนะครับใช้เป็นขนแกะ3อันเหรอได้อยู่ได้อยู่ไอ้คุณผู้ชมอีกฝั่งของภูเขาเนี่ยมันก็มีอีกหมู่บ้านหนึ่งด้วยนะครับโอ้โหสุดยอดจัดเจ้านี้สับไปดีครับขอขนแกะหน่อยนะครับผมเรียบร้อยฮะเจ้าวันนี้ได้แล้ววิ่งกลับไปดีครับพลังความเร็วนี่มันสุดยอดไปเลยว่ะโคตรไวอ่ะคุณผู้ชมมาคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลอง craft กันเลยดีกว่านะครับ craft โซ่เพิ่มก่อนเนาะแล้วก็อย่างต่อไปเนี่ยจะเป็นของวิปนั่นเองนะครับนี่ของครบแล้วนะครับกดมาเลยไหนดูซิของวิปเนี่ยจะทำอะไรได้นะครับวางไปก่อนเลยครับผมนี่อันนี้ก็จะเป็นวิปที่เรารู้จักนั่นเองนะครับเอาล่ะเพื่อนเจ้านี้เนี่ยขอลองตักหน่อยนะครับฟึบเอาเฮ้ยได้ละดูว่าตักไม่ได้ซะแล้วนะครับนี่มันก็จะเป็นน้ำสีฟ้าแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีลูกตาด้วยนะครับผมไหนดูซิถ้ากินเข้าไปเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ3 2 1กินเข้าไปดิครับเฮ้ยคุณผู้ชมเราได้ของแปลกๆมาอีกแล้วว่ะ mob staff นะครับคืออะไรอ่ะก็คือคลิกขวาเนี่ยเราสามารถกลายร่างได้เหรอแล้วก็กด shift คลิกขวานะครับจะเป็นแบบฝนม็อบเหรอไหนดูดิกด shift คลิกขวานะครับเอ้ยคุณผู้ชมม็อบมันร่วงมาจากท้องฟ้าว่ะ What the fuck งงไปหมดแล้วนะฮะ เอาใหม่ดิ กด shift คลิกขวานะครับปรับรัวๆได้ปะโอ้โหจากวันนี้บนท้องฟ้าของเราเนี่ยก็เต็มไปด้วยน้องวัวน้องแกะแล้วก็น้องไก่นะครับ ตกมาตายกันหมดเลยเดี๋ยวเราใช้พลังนี้ด้วยแล้วกันนะครับ หยุดเวลาครับผมแล้วก็พุ่งขึ้นไปนะครับ โอ้โหดูดิ <laughs> What the fuck พุ่งขึ้นไปแบบนี้เลยนะฮะ ซึ่งจากวันนี้เนี่ยเหมือนได้ของกินมาเพียบเลยว่ะ โอ้ยไอเทมเยอะเกิน แล้วถ้าคลิกขวาธรรมดาล่ะ ไหนลองดูดิฟึบคลิกขวานะครับเอ้ยคุณผู้ชมเหมือนเราจะมีพลังขึ้นมาแบบสุดยอดเลยว่ะ เอ้ยคุณผู้ชมเพิ่งเห็นตัวเองครับ เรากลายเป็นแบบ Herobrine กล้ามยักษ์เหรอ อ๋อคือการกดคลิกขวาเนี่ยเราจะกลายเป็นไอ้ตัวนี้นะครับ โอ้โหคุณผู้ชมกล้ามบึกเลยฮะเจ้าวันนี้น่ากลัวจัดนะครับ อะไรวะ อยู่ๆก็กลายเป็นนักกล้ามหมื่นแคลนะครับ ซึ่งไหนขอลองต่อยหมูดิเจ้าวันนี้ต่อยไปครับ จะตายหรือเปล่าวะพี่ชาโหดครับผมทีเดียวตายกันเลยทีเดียวนะครับนี่พลังของนักกล้ามหมื่นแคลของเรานะครับ แล้วที่คลิกขวาล่ะเฮ้ยมันไม่หายไปด้วยเหรอ มันก็ดูน่ากลัวยังไงไม่รู้เนี่ย อารมณ์เหมือนแบบมีตัวอะไรตามติดอะเอาเป็นว่านะฮะ อย่างต่อไปเนี่ยครับอะไรดีวะ เว็บเสร็จแล้วนี่ก็จะเป็นมิสเตอร์บีทนะครับ ซึ่งยังไม่ได้เผาทองเลย เอาล่ะขอหน่อยละกันนะครับ อยากรู้ว่ามิสเตอร์บีทเนี่ยจะทำอะไรได้ฮะจัดไปเลยครับพลังแห่งความรวยอย่างนั้นเหรอ ไข่มิสเตอร์บีทอยู่ไหนวะ หรือมันยังเกิดไม่ได้ อ๋อมันขาดโซ่นี่หว่าลืมมานึงครับโซ่เพิ่มก่อนนะครับแล้วก็มิสเตอร์บีทกดมาเลยครับผมนี่เจ้าวันนี้ตัวพร้อมใจพร้อมนะครับวางไปเลยนี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับแบบที่เราคุ้นเคยเนี่ยตักมาแล้วผมพี่ชอขอมิสเตอร์บีทมากินหน่อยครับไหนดูซิพลังคืออะไรนะครับจัดไปอันนี้ก็จะเป็นดาบเหรอ money sword นะครับโอ้โหดาบเงินก็ผมดูดิเป็นดาบที่ทำมาจาก emerald แล้วก็เพชรนั่นเองนะครับไหนดูดิทำอะไรได้เดี๋ยวเราคลิกขวาเลยแล้วกันนะครับเจ้านี้เนี่ยฟึบไหนดูซิเอ้ยคลิกขวากับวัวได้ปะอ๋อต้องตีเหรอเจ้านี้นะครับตีไปเฮ้ยมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผมเป็นเอฟเฟกต์สีเขียวเหรออ๋อเป็นการ stun นะครับแล้วก็กด shift เนี่ยมันจะทำให้มีเงินเนี่ยตกมาจากท้องฟ้าแหละฮะไหนดูซิจัดไปครับเงินตกมาจริงด้วยว่ะคือเงินในเกมนี้เนี่ยมันคือ emerald นั่นเองนะครับโอ้โหเจ้าวันนี้เงินตกมาจากท้องฟ้าว่ะรวยจะจัดนะครับโอ้โหลุงวิลเลเจอร์คงดีใจเนี่ยแบบนี้เนี่ยเฮ้ยคุณผู้ชมมันไม่ใช่แค่เงินนี่ว่ะมันจะเป็นแบบเหมือนไอเทมในกล่องด้วยอะดูดิเราได้ทุกอย่างเลยครับโอ้โหชุดเกราะก็มีนะครับ What the fuck โคตรรวยครับผม โอ้อะไรวะเนี่ยสุดยอดจริงคุณผู้ชมมีแต่ทรัพย์สมบัติตกลงมานะครับขออีกรอบด้วยเจ้าวันนี้อ่ะคือตอนแรกเนี่ยคิดว่าเป็นแค่พวกแร่ไงแต่จริงมันจะมีไอเทมตกลงมาด้วยนะครับฝนไอเทมครับผมรวยแย่เลยดิแบบนี้ไอเทมแบบเกินการเลยอ่ะเก็บมานะครับเก็บมาโอ้โหรวยครับผมแร่เพชรก็ได้มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยดูดิสวรรค์จะจัดอะไอเทมตกลงมาขนาดนี้นะครับเดี๋ยวมันจะ lag เกินไปครับผมขอคิวไอเทมแป๊บนึงเอาล่ะเรียบร้อยนะครับแล้วก็คลิกซ้ายเนี่ยคือ stun ใช่ไหมเดี๋ยวขอลองตีก่อนนะครับเอาไปหน่อยน้องแก่ตัวนี้แล้วกันตีเข้าไปนะครับฟึบเนี่ยมันก็จะเป็นเอฟเฟกต์เขียวๆแบบนี้นะครับแล้วก็เหมือนจะขยับไม่ได้นะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูอย่างต่อไปกันเลยดีกว่าฮะมิสเตอร์บีเสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็น crafty นะครับผมนี่ใช้เป็นเพชร4อันเลยฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอ craft ไปนี่ก่อนโซ่นะครับเอาล่ะ craft มาเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ย log dot zip เนี่ยผมใช้เป็นไม้เหรองั้นก็ตัดไม้แป๊บนึงฮะใช้ไม้4อันนะครับไหนดูซิมันจะเป็นยังไงตัดไปดิครับผมเราจะลองให้หมดเลยฮะจากวันนี้เนี่ย log dot zip กดมานะครับเรียบร้อยเอาเป็นว่าเริ่มจาก crafty เลยดีกว่าว่าทำอะไรได้นะครับวาง crafty ไว้ตรงนี้แล้วกันนี่ก็จะเป็นแบบตัวฟ้าๆแบบนี้เลยนะครับ crafty อย่าเพิ่งวิ่งหนีดิอ่ะตักมาก่อนเลยครับผมนมสีฟ้านี่เนี่ยจะทำอะไรได้นะครับกินเข้าไปเฮ้ยเดี๋ยวนะคุณผู้ชมอันนี้คืออะไรอะ diamond staff เหรอเหมือนดาบ diamond นะครับแล้วก็มีไฟติดด้วยนะครับขออ่านพลังก่อนเหมือนว่าถ้าเราใช้งานเนี่ยมันจะยิงเป็นลำแสงเหรออ๋อนี่คุณผู้ชมเราสามารถแบบคลิกขวาแล้วก็ระเบิดเหรอเฮ้ยเดี๋ยวๆคือระเบิดทุกอย่างเนี่ยกลายเป็น diamond เลยนะครับอุ้ยตัวเราเองด้วยเนี่ย what the fuck อ่ะเดี๋ยวลองใหม่แล้วกันอ๋อคือแบบคลิกขวาเนี่ยตัวเรามันก็จะพุ่งด้วยนะครับแต่เกินไปหรือเปล่าจะตายเอานะเนี่ยเอาใหม่นะเอาใหม่นะเลงไว้ประมาณตรงนี้นะครับแล้วก็ยิงเข้าไปครับผมฟึบได้ปะระเบิด diamond ครับผมเอ้าไม่เห็นได้เลยโอ้นี่ไงเรียบร้อยเลยฮะตายนะครับพลังระเบิดมันโหดเกินไปคุณผู้ชมแต่แบบก็คือระเบิดปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้แร่เพชรมาแบบนี้เลยนะครับโอ้โหรวยจัดๆอ่ะคุณผู้ชมแล้วก็กด shift คลิกขวาครับไหนดูซิเป็นยังไงครับผมเฮ้ยเจ้านี้คือแบบเพชรตกลงมาจากท้องฟ้าเลยนะครับอันนี้ก็รวยเหมือนกันนะเนี่ยตกมาครับตกมาครับมันจะมีไอเทมเพชรด้วยหรือเปล่านะครับแร่นะครับแล้วก็ไอเทมเพชรตกลงมาจริงด้วยโอ้โหเก็บดีครับเจ้านี้มีหมวกด้วยเหรอโอ้โหใส่เลยครับของเพชรมาอย่างนี้ก็ต้องใส่ดีครับผมของแต่ละอย่างเนี่ย option มันก็ดีด้วยนะไหนดูที่ขุดดิ efficiency 2นะครับก็ได้อยู่นะโอ้โหไอเทมเต็มไปหมดเลยอะสุดยอดจริงแต่เคลียร์ของก่อนแล้วก็อย่างสุดท้ายเลยนะครับนี่ log dot zip ใช่ไหมเอาเป็นว่าตักเลยแล้วกันครับไหนดูซิ log dot zip เนี่ยทำอะไรได้นะครับผมคลิกขวาไปเลยเอาล่ะอันนี้ก็จะเป็นโอ้โหดาบ meteor อุกกาบาตปะน่าจะใช่แหละมั้งครับผมซึ่งไอตัวนี้คืออะไรเนี่ยเป็นนัก90,000แคลอีกแล้วนะครับแต่ไม่น่าเกี่ยวกับเราเนาะเอาเป็นว่าเราคลิกขวาเลยแล้วกันจากวันนี้เนี่ยอ๋อก็จะเป็นการเสกไอตัวนี้นะครับเป็นหนาผู้ช่วยเหรอผู้ช่วยล็อก dot zip นะครับเฮ้ยน่ากลัวเนี่ยแล้วถ้ากด shift คลิกขวาแล้วฮะเฮ้ยนะคุณผู้ชมด้านบนเนี่ยมันคืออุกกาบาตเหรอโอ้โหอุกกาบาตตกลงมาครับกลายเป็นหลุมแบบนี้เลย what the fuck เอาใหม่ดิกด shift คลิกขวานะครับอ๋อนี่ไงคุณผู้ชมก็คือมันจะมีอุกกาบาตตกมาจริงด้วยอ่ะปื้มครับผมแต่วันนี้คือตกตายเลยนะครับมันจะโหดเกินไปหรือเปล่าพลังเนี้ยผมอยากลองไปใช้แบบใน The End อะไรอย่างงี้ดูอ่ะมันจะโหดแค่ไหนนะครับแต่ละพลังเนี่ย End portal นะครับจากวันนี้ warp ไปเลยเอาล่ะเริ่มจากอันแรกเลยก็จะเป็นดาบเวลาใช่ไหมครับถ้าคลิกขวาไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับผมปุ๊บทุกอย่างมันจะหยุดใช่ไหมครับแล้วก็พุ่งขึ้นไปด้านบนครับผมสุดยอดจริงว่ะมาตรงนี้นะครับหยุดเวลาครับผมแล้วก็พุ่งขึ้นไปเลยเพื่อนจากวันนี้บินหมดนะครับแต่มังกรเนี่ยไม่เป็นไรนะแล้วก็ถ้าเป็นดาบอุกกาบาตแล้วฮะอ้าวหายไปไหนแล้ววะขาใหม่แป๊บหนึ่งคุณผู้ชมวางล็อตดอกเซฟใช่ไหมแล้วก็ตักนะครับแล้วก็กินเข้าไปโอเคได้ดาบแล้วครับผมจากวันนี้กด shift คลิกขวานะครับไหนดูซิอุกกาบาตนี้เนี่ยมันจะฆ่ามังกรได้หรือเปล่าวะเฮ้ยตัวนี้มาช่วยเราสู้ด้วยว่ะจากนี้ก็คือระเบิดมาแล้วนะครับแต่ว่ามังกรไม่เป็นไรว่ะเดี๋ยวต้องรอจังหวะที่แบบมังกรมาลงมาฮะแน่จริงก็ลงมาดิเฮ้ยแต่ตัวบริการนี่ใช้ได้เลยนะครับแบบเจนเดอร์แมนใช่ป่ะเนี่ยไล่ต่อยหมดเลยว่ะโคตรโหดครับผมเอาล่ะจากนี้ลงมาแล้วนะครับไหนดูซิมันจะเป็นยังไงครับผมกด shift แล้วก็คลิกขวาไปเลยครับเอ้ยเดี๋ยวนะตายก่อนอะอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้กำลังเสกอุกกาบาตเลยเนี่ยกำลังตกมาแล้วนะครับโอ้โหเด้อมันลูกใหญ่กว่าที่คิดนะเนี่ยจากวันนี้ลงมาแล้วนะครับแต่ว่ามังกรไม่ตายว่ะโอ้โหเนี่ยเป็นหลุมแบบนี้เลยนะครับแต่มันไม่ตายจริงนะเนี่ยโหดเกินไปเปล่าเอาเป็นว่าได้รู้แล้วแหละว่ามันไม่ตายนะเพราะฉะนั้นกลับกันดีกว่าครับผมเอาละครับก็สำหรับ Data Pack นี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครเนี่ยอยากเล่น Data Pack นี้ใช่ไหมลิงก์โหลดก็อยู่ใต้คลิปเลยฮะสามารถกดไปดูได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ